ไหน
จิบพอดี จิบพอดี วันนี้นะครับเราจะมาเทสกบติดปีกสีทองกันบ้างท่านผู้ชมหลายคนบอกเอาสีทองตีให้ดูหน่อยตีให้ดูหน่อยนะครับน้องเจไม่ค่อยลงคลิปสีทองเลยจัดให้นะครับบางคนเรียกสีเหลืองจริงๆคือสีทองนะอ่ะมาชมกันที่เดิม
ไหน
จิบพอดี จิบพอดี โอ้ท่านผู้ชมผมเพิ่งเคยเจอปลาช่อนจิบก็กัดนะกบติดปีกเนี่ยคิดว่าจะตีมีแต่ตีจิบชะโดนี่ตีจิบปลาช่อนขึ้นปุ๊บตีใส่ปั๊บโดนตุ้มเลย เอาไหมเอาไหม เห็นปะ
เห็นไหม
จิบทันไหมไม่รู้นะ
โอ้ ไม่นับเลย
ก็มันจิบตรงนั้นน่ะ แดดเริ่มออกแล้ว เสียงอะไรวะ เห็นเดียวหรอ
เห็นครับ
เห็นปะ
เห็นครับ
โดนปะ ไม่โดน จิบพอดี มาปะ ที่กัดใหญ่ป่าวะมองทางอื่น
ใหญ่พี่ กระโดดผ่านกล้องไปเลยอะ
เหรอ
นึกว่ามังกรในดราก้อนบอล
ยอด ไม่ได้ดูมา เนี่ยดูนะ
เห็นไหม
ตีขึ้นไปเลยไม่ติดนะ มีที่ไหน การสวัสดีปลากัดติดง่าย โอ้โหเห็นต้นกล้วยเหรอเห็นปะ
เห็นไหม
โอ้โหดีนะใช้แข็ง หลุดไหมเนี่ยเอา ไม่หลุด เฮ้ยท่านผู้ชม ผมไม่อยากจะเสีย นี่ตัวแค่ขีดเดียวนะมันเกิน 3.8 เซนได้สบายเลยอาปากกรลูกเห็นไหมเนี่ย
เห็นแล้วพี่
ดูดิ กบติดปีก 3.8 ไซส์ขีดเดียวเนี่ยกลืนได้นะไม่ต้องกังวลเลยนะครับถ้าเหยื่อมันดีปลามันกลืนหมดไปหาซื้อมาใช้กันนะครับกบติดปีก 3.8 กัดปากแหกแบกปลากลับบ้านไปตามต่อ อะไร ทำไมอะครับ
เจอแล้วเจอแล้วพี่
โอ้ เฮ้ย
โอ้
สัตว์เอ้ย
เมื่อกี้เสียงคันชนอะไรไม้ไผ่
โอ้ยเกือบหัก ดีนะไม่หักหักนี่ตกปลาแพงแล้วนะ เหมือนมันเหมือนกัดไม่โดนนะ หันกูเยอะ ตัวเมื่อกี้เหมือนกัดไม่โดนนะ เออ เอาใหม่เอาใหม่ อะไรอะชาบ เออ เห็นปะเนี่ย เฮ้ย เอาปะล่ะเอาปะล่ะ เดี๋ยวนึกว่าจะแน่ โอ้โคตรลกเลยดู โอ้ไม่ติดนะสว่าง ไง ไม่ติด เห็นปะ
เห็นไหม ปุก
โอ้โหลุยป่าได้แบบ ชิวๆเลย ขวาหน่อย โอ้โหเขาพุ่มไปแล้ว เห็นปะ
เห็นไหม
จับได้ยัง
เจอละ
กัดเลยเหรอ เกิน เดี๋ยวตกแล้วกัดเลยเฮ้ย
ของเขาดีจริง
โคตรกีกี้เลย เดี๋ยวตกแล้วกัดเลย เฮ้ย
ของเขาดีจริง
โคตรกีกี้เลย ไม่กี้เลยโอ้
อืม
ปลาช่อนกินแล้วบินได้เร็ว ไม่ต้องลีลามานี่ คือแบบ ไม่ต้องเถียงอะคัน10 20วันเนี้ย แล้วดูนะ เนี่ย เห็นปะ
เห็นแล้วพี่
ลงคออีกแล้วนะครับตัวนี้ไซส์ประมาณ3 ขีดนี่ เทียบกับเบ็ดนะครับ ดูครับเอะอะก็ลงคอลงคอกินดีขนาดนี้ไม่ซื้อไม่ได้หรอกครับกบติดปีก 3.8 กัดปากแหกแบกปลากลับบ้านครับ จัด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 ตามร้านอุปกรณ์ตกปลาใกล้บ้านท่านนะจ๊ะไปเป็นไงลงน้ำสีเริ่มเปลี่ยนละเป็นสีเหลืองอ่อนตอนแรกเป็นสีทองทองดำอยู่นะ สวยขึ้นนะครับอ่ะต่อ โอ้ เข้าป่าผักบุ้งเลยเอ้ยต้นมะม่วงเลย เห็นไหม
เห็นครับ
โอ้โคตรรกเลย เอาปะตัวกัดอยู่เนี่ยเอาปะ เอาปะล่ะ ให้จริงก็มาดิวะ มันจิบ ก็มาดิครับเนี่ย
มาเลยพี่
ปึ๊บปึ๊บเคาะหน่อยเคาะ เราเรียกมันหน่อย ตุ่ม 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 ลกๆเลย เห็นไหมล่ะ
เห็นครับ
เคาะ เคาะคัน ขวาดีกว่า เห็นปะ
เห็นครับ
เคาะคันไปช้า
มาละมาละ
อะไรมา
โอ้ ไม่กัดเลยว่ะ
ที่ขวานะ
เฮ้ย
เห็นไหมนะ
เห็นครับ มาละ
โอ้โหหลุดว่ะตัวนี้โอ้ยย้อนเนี่ยนี่คือปลาย้อน ดู
มันวิ่งเขาเนี่ย
ก็มันว่ายเข้าเราไง
โอ้
โอ้ยใหญ่นี่ว่า
นี่ไงแหละปลาช่อนรูลม
เนี่ยปลาช่อนรู้ลม นี่นะครับท่านผู้ชมเวลาไอ้ปลาช่อนที่มันมีไซส์มันจะฉลาด มันจะเนี่ยมันจะว่ายเข้าหาเราซึ่งถ้าเราเก็บสายไม่ทันอ่ะยังไงก็หลุดนะครับเพราะว่ายังไงอ่ะมันเป็นแบบ นิสัยของปลาช่อนอ่ะผมก็ไม่เข้าใจนะทำไมมันย้อนคือเนี่ยมันชอบย้อนย้อนทีไรหลุดทุกทีถ้าเก็บสายไม่ทันนะครับแต่กบติดปีกเบ็ดมันโผล่เบ็ดมันโผล่ 100% อ่ะยังไงก็โดนเนี่ยบวกกับลอกรอบ 7.8 นี่เก็บสายรัวๆเลย ได้ตัว นี่ครับท่านผู้ชมดู ย้อนดีนักเหรอ ย้อนดีนักเหรอโดนนี่ครับนี่ สีทองเห็นป่ะ ย้อนเกือบหลุดแล้วไซส์ครึ่งโลได้ ฝากไปด้วยนะครับกบติดปีก 3.8 กัดปากแหกแบกปลากลับบ้านสำหรับร้านค้าไหนอยากรับไปขายที่ร้าน รายละเอียดขึ้นแล้วนะครับรีบติดต่อมาสั่งจองเลยช่วงนี้คิวยาวสุดท้ายนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้เจมด้วยไปแล้วสวัสดีครับ